โอเคอ่ะวันนี้เดี๋ยวพามาดูงานฝ้านะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ตอนนี้ช่างฝ้าก็ทำเสร็จแล้วก็เข้ามาตรวจงานฝ้า นะ <coughs> โอเค ฝ้าด้านนอกเป็นฝ้าระแนงไม้นะครับ บริเวณโรงจอดรถเนาะ เป็นระแนงไม้เทียม โอเคก็เรียบร้อย อ่ะเราทำสี ส่วนฝ้า รอบนอกก็จะเป็น ฝ้ารูระบายอากาศ นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่อ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในเนาะฝ้านะครับ อืมโอเคต้องเก็บนิดนึงอ่าตัวนี้เป็นฝ้าหลุม ฝ้าหลุมกันชื้น นะโอเค ด้านในก็ฉาบเรียบร้อยแหละ โอเคตีกองหุ้มคาน เดี๋ยวไปดูในครัวกัน อืม โอเคช่องสวิตอยู่ตรงนี้ โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องนู้น โอเค เรียบร้อย อือฮะ โอเคโอเคดูในห้องน้ำก่อน ในห้องน้ำเย่โอเค อ่ะ โอเค จะดูรอบๆนอก ฝั่งนี้นิดนึง นะครับ โอเค ตัวนี้จะใช้ฝ้า แคปซูลเนาะแบบมีระบายอากาศนะครับ กันแมลง โอเค ฝั่งด้านนี้เสร็จ เรียบร้อย โอเคโอเค <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับกับงานออกแบบรับสร้างบ้านตกแต่งภายในครบวงจร วาย เอ สองสองหก ก็สนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ